ละคร Hypnotic จิตสะกดแค้นดีมากๆเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ถามละครอ่ะเป็นไงบ้างร่วมงานกับช่องวัน
สนุกมากค่ะ เป็นบทที่ เหมือนตอนมาคุยกับพี่ป้อนน่ะก็บอกว่าแบบอยากลองรับอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาจริงๆด้วยค่ะ
อืม
คือบทนี้ยากมากค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องทำการบ้านเยอะ แล้วก็ต้องเหมือนคุยกับพี่กู่ตลอดอะค่ะว่าแบบต้องเป็นยังไงตัวละครนี้มันจะ balance ตรงไหนอะไรเงี้ยมันยากเหมือนกันค่ะแต่
อืมเรียกว่ารับน้องได้ดีเลยไหมช่องวันรับน้องได้
รับน้องได้ดีมากค่ะ เปิดเรื่องแรกมาก็ยากมากคือ แต่ว่ามันสนุกค่ะ มันท้าทาย แต่ว่ามันก็โหดอยู่อ่ะ
มันก็
อืม
แต่เหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเกี่ยวกับจิตวิทยา
ค่ะ ก็ได้ research เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือ ด้วยเหมือนที่พี่กูบอกไปว่าด้วยพื้นฐานเรื่องอ่ะมันมีความ base มาจากความเป็นจริงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไปแต่งเติมให้มันแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เหมือนต้อง research แล้วก็จินตนาการไปด้วยค่ะพร้อมๆกัน
ที่จริงเราต้องไปหา ref เลยไหมว่าหมอที่สะกดจิตเขามีจริงหรือว่าเขาต้องทำอย่างนี้ในตามวิชาการแพทย์เลยไหม
ก็จริงๆยังไม่ทันต้องหาเลยค่ะ ทีมเขียนบทก็ส่งคลิปมาเป็นแบบตุ
reference อย่างนี้เลย
บๆๆๆเลยใช่ค่ะว่าแบบมันมีแบบนี้นะ มันมีแบบนี้ลองดูว่าจะแบบไปใน way ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็จะมีแต่งเติมบ้างเพื่อความสนุกแล้วก็แบบมีต้องถ่ายกับเทคนิคกล้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดี
มันยากไหมที่ต้องเล่นให้คนเชื่อว่าเราสามารถสะกดจิตเขาได้
เออ
เออ
หรือว่าเราทำได้แล้ว
อะไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยวหนูจะสะกดจิตพี่เลยค่ะเฮ้ย
ทำได้ยัง
<laughs> ล้อเล่น <laughs> ไม่
ยังไงมันมีวิธียังไงที่ทำให้รู้สึกว่าคนเชื่อว่ามัน
โหจริงๆเราก็ต้องเชื่อก่อนแหละค่ะแล้วก็ research มาให้แน่นพอสมควรแล้วก็ไปกับจินตนาการที่พี่กู่แล้วก็ทีมเขียนบทสร้างขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนั้นค่ะ
คิดว่าการสะกดจิตมันเหมาะกับคนที่เจอปัญหาแบบไหนถึงจะต้องได้รับการบำบัดอย่างนี้
ในชีวิตจริง
โอ้โห อันนี้ไม่ตอบได้ไหมอาจจะลึกไปค่ะ
ๆ
ใช่คือถ้ามีอะไรอย่างงี้ไปคุยกับ
ไม่เชิงตอบ
นักบำบัดอ่ะ
จิตแพทย์แล้วก็บำบัดจริงๆดีกว่าค่ะอย่าให้หนูแบบชี้แนะอะไรขนาดนี้เลยค่ะมันอาจจะละเอียดเกิน
เออ
ลองหรือยังคะ
แล้วจริงๆเราสะกดจิตเองตัวเองได้ไหม ตามบทที่เราอย่างเงี้ยเล่นมาเรา
อืม
ให้เหมือนหนูสะกดจิตตัวเองเหรอคะ
เออที่ตามที่เราที่เขาบีบมาไงในบทไง
ไม่ เราไม่ได้มาใช้กับตัวเองค่ะ ไม่ได้เอามาค่ะ
อืม อย่างพอเล่นเรื่องนี้มันเหนื่อยแค่ไหน
เออ
เพราะว่าพี่กู่เขาก็เป็นคนจริงจัง
ก็ เขาเป็นคนเข้มข้นดีกว่าค่ะคือเขาค่อนข้างละเอียดเข้มข้นแล้วก็แบบไม่ปล่อยเลยอะค่ะอะไรที่เขาดันไปจนสุดได้เขาจะแบบเขาจะ พุชมันไปจนสุดทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เหนื่อยไหม เหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจค่ะเพราะว่าร่วมงานกันสบายใจมาก
เออ
ค่ะร่วมงานกันกับทีมกับพี่กูอะไรเงี้ยทุกคนแบบจริงๆบรรยากาศกองน่ารักมากๆค่ะแต่ว่าแค่อาจจะเรื่องพอเข้าไปเป็นตัวละครเนี่ยมันก็สวิตช์ไปอีกโหมดนึงก็อาจจะ
มันไม่ได้ยิ้มเลยเหรอ
เอ่อ
เออ
ที่ดีไซน์ตัวละครนี้ไว้ด้วยก็คือเป็นคนที่ยิ้มไม่เป็นด้วยอะค่ะ
โอ้
ใช่เป็นหนึ่ง ในส่วนลึกๆของ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จริงๆเราต้องแสดงออกทางด้านไหนถ้ามันไม่ได้ยิ้มอะ
หน้าหรือ แววตา
สายตาอย่างเดียวหรือว่า
สายตาค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีพัฒนาการของตัวละครด้วยก็ต้องรอดูไปค่ะ
แต่เราไม่หดหู่กลับบ้านเนอะ
ไม่หดหู่แต่ว่าห่อเหี่ยวค่ะ
ไม่
<laughs> นะ
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราติดกลับบ้านไปด้วยไหม
คือ
เออเราเอากลับบ้านด้วย
มันไม่ติดกลับบ้านค่ะเพราะว่า มันติดไม่ไหวค่ะมันเหนื่อยมากจริงๆมันต้องทิ้งเลยค่ะหมายถึงว่าพอเข้าไปปุ๊บแล้วออกมามันต้องทิ้งเลยแล้วก็พอกลับบ้านปุ๊บหนูก็อยากแบบ enjoy ชีวิตส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้า keep ไว้นานๆมันอาจจะเหนื่อยเกินอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมอืม
แสดงณิชาก็เป็นคนที่แยกระหว่างเรื่องงานกับเรื่อง
ก็จริงๆ ก็ แยกได้ค่ะใช่อืม
อ่ะล่าสุด
ครับ
ที่แบมแบมโพสต์
คำว่าล่าสุดน่ากลัวมากเลย
ที่แบมแบมโพสต์แล้วคนว่าเออแบบเหมือนโยงว่าเป็นเราที่แบบมีคนเข้ามาคอมเมนต์ toxic ใส่
ค่ะ อืม อืมก็ เออ คำถามคืออะไรเหรอคะ
คำถามคือว่าสิ่งที่แบมแบมโพสต์เพื่อรู้สึกว่าเขาไปทัวร์ไปลงเรา
อ๋อ
ในเรื่องที่ซีนจูบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขา
เออจริงๆส่วนตัวหนูเห็นใจแบมมากกว่าค่ะที่เขาต้องออกมาทำอะไรแบบเนี้ยในช่วงเวลานี้
อืม
และเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาควรได้แบบ appreciate กับผลงานที่เพิ่งออกมาค่ะแบบทั้งแบมเองทั้งทีมเขาคนรอบตัวเขาแฟนคลับของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่เขาสมควรได้
อืม อืมอืม
appreciate กับงานที่เขาทุ่มเทมาค่ะแล้วก็แบบอยากให้ทุกคน โฟกัสกับงานอัลบั้ม Hometown ของเขาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
พื้นที่
เขาตั้งใจกันน่ะค่ะเราทำงานกับทีมเราเห็นทีมตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนั้นไม่น่ามากวนเขาตอนนี้เลยแบบเขาน่าจะได้ appreciate กับงานที่เขาได้ทำมาจริงๆเลย
จริงๆพี่ณิชาได้เจอคอมเมนต์ในลักษณะแบบนั้นไหมคะที่แบบว่า
เออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ที่ toxic เข้ามาใน
ก็
อืม
พื้นที่ส่วนตัวเรา
เอาจริงๆหนูเป็นคนไม่ค่อยได้อ่าน
ไม่ค่อย
ค่ะคืออาจจะดู feedback แบบตัวงานจริงๆอะค่ะเรื่อง MV เรื่องอะไรหนูว่าคนก็ชอบกันเยอะนะแล้วก็แบบหนูรู้สึกว่า งานทุกอย่างมันออกมาดีมากๆเลยทั้ง listening party ที่เพิ่งจัดไปแบบทั้งเพลงทุกเพลงในอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ MV ด้วยทุก MV เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า คือมันออกมาดีมากๆเลยอะค่ะเราก็ เราก็เชียร์ค่ะอยากให้ทุกคนเห็นสิ่งนั้นกันเยอะๆค่ะ
แล้วถ้าได้อ่านมันจะทำให้เรานอยบ้างไหมสมมติถ้าเรามีโอกาสได้อ่าน
ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ถ่ายซีรีส์เนี่ยแหละค่ะ <laughs> เลิกตีสองตีสามตลอดเลยมันไม่ได้มานั่งเช็คละเอียดขนาดนั้นด้วยค่ะแต่ก็พอได้ยินมาบ้างแต่ก็รู้สึกว่าคือสำหรับตัวหนูเองหนูรู้สึกว่า
อืมอืม
เข้าใจได้ทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดเห็นนะคะแต่ว่า
อืม
โฟกัสผลงานที่เขาตั้งใจทำเพื่อแฟนๆดีกว่าค่ะ
อืม แสดงว่ามันก็ยังไม่ได้มาถึงหรือว่าณิชายังไม่ได้รับรู้มาขนาดนั้นว่า
ก็ รับรู้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ take แล้วกัน
อ๋อยังไม่ได้ action ออกไป
ค่ะเพราะบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งเราไปทำอะไรไม่ได้ค่ะไปบังคับให้ใครมาแบบ
อ่า
คิดแบบที่เรา
ชอบ
อ่า
คิดไม่ได้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าขอโฟกัสกับการถ่ายละคร
อ่า
ใน part การทำงานของเราแล้วก็อยากให้คนโฟกัสกับผลงานของแบมอะค่ะอัลบั้มเขาทั้งอัลบั้มอะ
ที่จริงพี่ย้อนกลับไปฉาก จูบอันนั้นมันมีเหตุผลหรือว่ามันจำเป็นแค่ไหนที่ต้องแบบเพราะว่าณิชาก็ดู ไม่เคยเห็นภาพนี้เหมือนกัน
เออ
ไม่เคยได้ยังไงอะ <laughs> หนูเล่นละครมา 10 กว่าปีนะคะ
อันนี้มันดูแบบ มันดูแช่นาน ใช่ในละครแต่ในนี้มันดูแช่นาน
เออ
มันดูแช
มันวนไปอ่ะหลายๆฉาก
่
หมายถึงว่าในทะเลณิชาคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือจริงๆฉากอะไรประมาณเนี้ยแบบคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เล่นมาในละครหลายเรื่องมากนะคะ
เออ เออ
แบบ ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติของนักแสดงใน part หนูนะหนูก็รู้สึกว่าถ้าอะไรที่จะทำให้ MV หรืองานมันออกมาได้สมบูรณ์แบบกับความรู้สึกของคนดูที่สุดเราก็อยากจะเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
อืม อืมอ่ะแล้วใน
หรือเราคิด
part ของแบมล่ะ
ใน part ของแบมคืออะไรอะ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขาไงเราด้วยความที่เราเล่นละครมาเยอะเราได้มีการบอกไหมว่ามุมนี้มุมนั้นหรือว่า
เออ
ไม่บอก <laughs> ไม่ได้บอกค่ะเราก็ ทุกคนก็ฟัง brief จากผู้กำกับค่ะใช่
เออ
อืม
หรือเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นแบมแบมมันเลย
มัน
คนเลยจับจ้องเออเออดูทัวร์
เลยรถทัวร์
อ๋ออย่าดราม่ากันเลยแบบ
เออ
เออ
งานเขาทำออกมาแบบตั้งใจทำดีๆอ่ะแบบอย่าดราม่าเลยค่ะดูงานที่มันน่ารักดีกว่า
เออ เออ อืม เราอยากให้ดูทั้ง MV ไม่ได้อยากให้ดูแค่ภาพแคป
แค่จูบเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
ก็ดูเป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่เขาแบบตั้งใจทำออกมาดีกว่าค่ะอืม
แล้วตอนนั้นที่อยู่กองเขาตั้งใจแค่ไหนกับการที่แบบ
โหก็ทีมงานเยอะมากๆ แล้วทุกคนตั้งใจทำงานมากๆค่ะ ทุกคนแบบโฟกัสกับการทำงานมากๆ แล้วก็การถ่ายทำก็ smooth มากแบบหนูเองก็ enjoy มากเพราะว่าก็เป็นกองใหม่ไม่เคยเจอด้วย แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะค่ะมีซีนแบบใต้น้ำมีซีนแบบวิ่งเล่นอะไรกันอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะอืม
อืม
มีการได้คุยกันถึงว่าจะมีการร่วมงานกันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแบบพอนึกว่าเออมันจอยขนาดนี้
หลังจากนี้
เออยังไม่มีค่ะ
อ่ะอย่างพอเกิดดราม่างี้เขามีคุยกับเราไปติดต่อเรามาหรือว่า
ค่ะ
เออ
เออ จริงๆเขาก็เหมือนเกรงใจแล้วก็ขอโทษเฉยๆแต่หนูแค่รู้สึกว่าไม่ต้องเลยคือแบบ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นสำหรับเรา
อ๋อคืออยากให้ ไม่เป็นไรเลยค่ะใช่
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่ใช่อยากให้ทุกคนโฟกัสกับงานดีๆที่เขาทำออกมาด้วยค่ะใช่อืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเมื่อกี้จะแต่งงานไหมหรือว่าไงพี่ยังติดใจอยู่นะ
โห เชียร์พี่ไผ่ให้แต่งงานกับคุณน้ำตาลค่ะ
อ๋อก็เห็นนิชาพูดมาพี่เลยตกใจ
เชียร์คนอื่นไปก่อนเนาะ
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะเขาเป็นคู่ที่น่ารักค่ะ
เออแต่พี่ยังเชียร์ณิชาได้อยู่ใช่ไหม
เชียร์อะไรอ่ะ
ถามเฉยๆยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ เชียร์ในละครจิตสะกดแค้นก่อนแล้วกันค่ะใกล้
เออ
on แล้วนะคะ 29นี้นะคะ ค่ะ
ณิชาดูมีอะไรนะ
หนูไม่มีนะพี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ให้สารภาพก่อน
หืมโอเคจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะ
โอเค
โอเค